ค่ะเดี๋ยวขอให้ทุกท่านรอสักครู่นะคะอยู่ในช่วงของการซักซ้อมนะคะในส่วนของการเดิน ธงชาติไทยสำหรับนักศึกษาวิชาทหารค่ะ
มนตรี ในคราวประชุมเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้มีมติเห็นชอบ กำหนดให้วันที่ ยี่สิบแปด กันยายนของทุกปี เป็นวันพระราชทานธงชาติไทย Thai National Flag Day แล้วเริ่มในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นวันแรก รำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ได้พระราชทานธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทย การประกาศให้ธงไตรรงค์เป็นธงชาติไทยสืบต่อ มาจนถึงปัจจุบัน สีแดงหมายถึงชาติ คือประชาชน สีขาวหมายถึงศาสนา สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ ซึ่งธงไตรรงค์หรือธงชาติไทยถือเป็นสัญลักษณ์อันสูงสุดของชาติ เป็นสิ่งเตือนใจให้อนุชนได้รำลึก ถึงการเสียสละเลือดเนื้อของบรรพบุรุษเพื่อรักษาไว้ซึ่งแผ่นดิน และร้อยดวงใจคนทั้งชาติให้เป็นหนึ่ง หล่อหลอมความรักสามัคคี สร้างเสริมความภาคภูมิใจในความเป็นชาติ ก่อเกิดเป็นพลังยิ่งใหญ่ ในการพัฒนา
เชิญธงชาติสู่ยอดเสาค่ะ พับ
ธงเราต้องย้ายใหญ่
เพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยลวดหมายรักสามัคคีไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเล พระโลกประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
ค่ะนะคะและในช่วงเช้านี้นะคะก็เสร็จพิธีในส่วนของพิธีพระราชทานธงชาติไทยค่ะขอขอบคุณท่านคณะฝ่ายบริหาร